สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรานะคะจะมานำเสนอแอปพลิเคชันแบดมินตัน อาร์ เอ็มยู
อาร์ เอ็ม ยูที
ทีไอค่ะ
ไอครับ
พวกเรานะคะชอบเล่นกีฬาแบดมินตันมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะทางสนามนะคะก็เกิดปัญหาในการจองสนามที่ไม่เป็นระบบที่ไม่เป็นเวลานะคะ แล้วก็ความไม่ชัดเจนในการจองสนามค่ะ พวกเราจึงได้พัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ตอบโจทย์กับผู้ใช้งานสนามนะคะ แล้วก็ให้สะดวกรวดเร็วง่ายต่อการใช้งาน แถมเรายังมีฟังก์ชันการจองไม้แบตด้วยนะคะ เชิญไปดูฟังก์ชันภายในแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ
นะครับแอปของเรานะครับมีชื่อว่า RMUTI Badminton นะครับ หน้าแรกนะครับจะเป็นหน้าการเข้าสู่ระบบนะครับ เราจะมีช่องทางล็อกอินเพิ่มเติม สี่ ช่องทางนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ งั้นกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ สมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับสำหรับคนที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะครับ สามารถกรอกข้อมูลนะครับ เข้าสู่ระบบได้เลยครับ เข้าสู่ระบบมาแล้วครับ แอปของเรามี สอง ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ จะเป็นฟังก์ชันการจองสนามแบดนะครับ ฟังก์ชันการจองสนามแบดของเราจะมี สอง แบบนะครับ แบบแรกนะครับ จะเป็นแบบ สอง ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แบบ สอง ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ระบบจะให้เราระบุเวลาที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็ระบุจำนวนผู้เล่นที่เราต้องการนะครับ ว่าเราต้องการผู้เล่นจำนวนกี่คน แล้วเราก็เลือกรูปแบบสนามครับว่าจะเป็นแบบสาธารณะหรือว่าแบบส่วนตัวครับ แล้วแบบส่วนตัวนะครับ ระบบจะไม่สามารถระบุจำนวนผู้เล่นให้เราได้นะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แบบที่สองนะครับ จะเป็นแบบหนึ่งชั่วโมงนะครับ แบบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ระบบจะล็อกเวลาให้เราเลยนะครับ อยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็ระบุจำนวนผู้เล่นเลือกรูปแบบสนามที่เราต้องการเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราเลือกรูปแบบสาธารณะนะครับ เรากดชำระเงินแล้วก็ชำระเงินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็กดยืนยันการชำระเงินนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมาดู สถานะที่ใต้สนามที่เราต้องการนะครับ นี่คือเราได้จองสนามไปแล้วนะครับ หรือถ้าเราอยากดูให้ชัดเจนนะครับ เราไปกดดูที่คิวนะครับ จะขึ้นโชว์สถานะให้เรานะครับ ว่าเราได้จองสนามนี้แล้ว หรือมาดูที่ประวัตินะครับ ตรงประวัตินะครับ จะขึ้นโชว์สนามที่เราจองไว้แล้วนะครับ มาดูที่การแจ้งเตือนนะครับ จะขึ้นให้เรากดอนุมัตินะครับ ถ้าเราเลือกรูปแบบสนามเป็นแบบสาธารณะนะครับ ครับหรือถ้าเราไม่อยากจองสนามนะครับ เราสามารถกดขอเข้าร่วมสนามอื่นๆได้นะครับเมื่อเราต้องการเข้าร่วมสนามนี้เราก็กดขอเข้าร่วมไปนะครับ ขอเข้าร่วมไปแล้วนะครับ นี่ใต้สถานะสนามของเรานะครับ จะขึ้นโชว์เราดูนะครับ ว่าเราได้จองสนามแล้วนะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็มาดูที่การแจ้งเตือนนะครับ จะขึ้นบอกนะครับว่าเขาได้อนุมัติคำขอเข้าร่วมสนามของเราแล้วนะครับ ที่เราได้ขอเข้าร่วมไปเมื่อกี้ ฟังก์ชันต่อไปนะครับจะเป็นฟังก์ชันการเช่าไม้แบตนะครับ ฟังก์ชันการเช่าไม้แบตนะครับ ก็จะมีไม้แบตให้เลือกประมาณนี้นะครับ เราก็สมมุติถ้าเราเลือกรายการแรกนะครับเราก็กดไปนะครับ แอปจะบอกรายการสินค้าที่เราเลือกนะครับ ระบุจำนวนรายการ แล้วก็เราก็เลือกรูปแบบการจ่ายเงินนะครับ ว่าเราต้องการจ่ายแบบสนามหรือว่าจ่ายออนไลน์นะครับเราเลือกจ่ายออนไลน์แล้วก็กดไปนะครับไม้แบตหนึ่งอันราคาจะอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดชำระเงิน เราชำระเงินเสร็จปุ๊บแล้วกดยืนยันการชำระเงินนะครับ เราชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ ดูใต้รายการที่เราเลือกนะครับ จะขึ้นว่าเราได้เช่าไม้แบตอันนี้แล้วนะครับ หรือถ้าเราอยากดูให้ชัดเจนนะครับ เราไปดูที่ประวัตินะครับ ประวัติการเช่าไม้แบตนะครับ จะขึ้นบอกนะครับ ว่าเราได้เลือกรายการสินค้าอันนี้แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นหน้าโปรไฟล์นะครับ เราสามารถกดแก้ไขโปรไฟล์ได้นะครับ ชื่อรหัส อีเมล ของเรานะครับ แล้วเราแก้ไขเสร็จแล้วกดบันทึกข้อมูลนะครับ เนี่ยครับแอปของเราก็จะมีประมาณนี้ครับ
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ อาจารย์วิทยามนตรี สาขาระบบสารสนเทศ คณะบริหารธุรกิจ สำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ